ทายาทมาลีนนท์โพสต์แล้วอยู่ในสยามพารากอนนาทีเกิดเหตุยิงกัน จากเหตุการณ์กราดยิงที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนโดยมีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเสียงดังขึ้นภายในห้างประมาณ สี่ถึงห้า นัด ทำให้ประชาชนที่เดินอยู่ในห้างต่างพากันวิ่งหนีตายอลหม่าน ซึ่งภายหลังก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้หลังก่อเหตุโดยผู้ก่อเหตุมีอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น โดยรายงานเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้ว สาม รายและผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย และขณะนี้รอข้อมูลยืนยันเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุถึงจำนวนผู้บาดเจ็บอีกครั้ง และยิ่งสร้างความตกใจเมื่อทราบว่าวันนี้ วันที่ สาม ตุลาคม หกสิบหก ทางด้านช่อง สาม ได้จัดงานเปิดวิกบิ๊กสาม มีเหล่าบรรดาดาราในช่องสามเดินทางไปร่วมงานกันอย่างมากมาย และงานนี้ทางด้านตู่ปิยวดีมาลีนนท์ ทายาทมาลีนนท์ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้อยู่ในห้างขณะเกิดเหตุด้วย ล่าสุดทางด้านทายาทมาลีนนท์โพสต์แล้วอยู่ในสยามพารากอนนาทีเกิดเหตุยิงกัน โดยได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่าขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างยิ่งต่อครอบครัวผู้สูญเสีย และขอส่งกำลังใจให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขณะนี้ตัววดีเองผู้บริหารผู้จัดและ นักแสดงรวมถึงทีมงานของทางสถานีทุกท่าน อยู่ในที่ปลอดภัยและได้ทยอยออกจากพื้นที่แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกความห่วงใยมาณที่นี้ด้วยค่ะ